บิ๊กซีบิ๊กเซอร์วิส
สวัสดีค่ะ มาพบกับ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันค่ะ ในช่วงวันหยุดยาวนี้หลาย ๆ คนอาจจะกำลังมีปัญหาวางแผนการเดินทาง วันนี้เรามีแอปดี ๆ ที่เหมาะกับช่วงนี้มาแนะนำกันค่ะ ในสงกรานต์ปีนี้นะคะ ทางกระทรวง ไอ ซี ที ร่วมกับครอบครัวข่าว สาม และก็อีกหลาย ๆ หน่วยงาน เปิดศูนย์ข้อมูลบริการประชาชนให้เข้าถึงข้อมูลจราจร และรายงานอุบัติเหตุ ผ่านทางแอปที่ชื่อว่า ICT Care รองรับการใช้งานด้วย สาม เมนูหลักดังนี้ค่ะ เมนูแรก Real Time Traffic ใช้ตรวจสอบเส้นทางดูว่ารถติดแค่ไหน ดูภาพสดๆ จากกล้อง ซี ซี ที วี ในจุดต่างๆ ได้ด้วย แถมยังดูภาพเสมือนจริงแบบ Street View ได้ในกทมเชียงใหม่และภูเก็ตด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังให้ผู้ใช้สามารถทำตัวเป็นนักข่าว รายงานอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นผ่านทางเมนู Accident Report ถ่ายภาพอุบัติเหตุที่พบพร้อมกรอกรายละเอียด แล้วก็ส่งเข้าศูนย์กลางรับเรื่องที่มีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบและส่งต่อเพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไปค่ะ ขณะเดียวกันภาพและข้อมูลเหล่านี้ก็จะถูกนำขึ้นมาแสดงบนเว็บไซต์ ไอซีทีแคร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และส่งมาที่ช่อง สาม ขึ้นเว็บไซต์ครอบครัวข่าว ดอท คอม ด้วยนะคะ บางเรื่องก็อาจจะถูกนำมารายงานข่าวทางช่อง สาม ด้วยค่ะ สุดท้ายก็คือเมนู Emergency Call ที่มีเบอร์โทรฉุกเฉินที่สำคัญที่สามารถกดโทรออกจากเมนูนี้ได้ทันทีเลยค่ะ และสำหรับผู้ที่ใช้ iOS นะคะ ก็สามารถไปโหลดแอปนี้ได้ผ่านทาง App Store ค่ะ พิมพ์คำว่า ICT Care นะคะ โหลดได้ตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนเป็นต้นไป แต่สำหรับผู้ที่ใช้สมาร์ทโฟน ระบบปฏิบัติการอื่นๆ ก็สามารถใช้บริการได้ผ่านทาง Portal Web นะคะ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาเข้า ดับเบิลยู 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 ดอท ไอซีทีแคร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ เทคโนโลยีช่วยอำนวยความสะดวกได้ก็จริงนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความไม่ประมาท สงกรานต์นี้ขอให้ทุกคนเดินทางทั้งไปและกลับด้วยความปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ